สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลิศยืนอยู่ที่เจริญกรุง 16 นะคะ ขวามือลิศที่จะเดินเข้าไปได้เนี่ยก็คือไปตลาดเล่งบ๊วยเอี๊ยะนะคะช่วงนี้เป็นเทศกาลสารทจีนค่ะผู้คนก็มาจับจ่ายซื้อของนะคะเตรียมไว้สำหรับวันไหว้นะคะวันไหว้ปีนี้ตรงกับวันที่ 30 สิงหาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ ส่วนวันจ่ายนะคะก็จะเป็นวันที่ 29 สิงหาคมค่ะหากเพื่อนๆมารถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ MRT วัดมังกรออกทางออกที่ 3 ฝั่งนู้นนะคะหรือทางออกที่ 1 ฝั่งนี้ก็ได้นะคะฝั่งนี้จะเป็น แปลงนามนะคะซอยแปลงนามคลิปก่อนหน้านี้นะคะลิศพาเดินออกมาจากตลาดเล่งบ๊วยเอี๊ยะนะคะที่มีเป็ดไก่หมูเห็ดเป็ดไก่ขายนะคะของขายสารพัดเลย ทีนี้เราก็จะข้ามถนนเจริญกรุงนะคะไปฝั่งตรงข้ามนะคะเป็นชุมชนเจริญไชยค่ะที่มีพวกกระดาษไหว้นะคะ หากเพื่อนๆข้ามมาแล้วนะคะก็เดินตรงไปได้เลยนะคะเดี๋ยวลิศจะบอกพิกัดนิดนึง ตรงนี้นะคะ ตรงไปก็จะไปเป็นซอยเล็กๆนะจะมีพวกร้านขายพวกขนมไหว้ของไหว้นะคะเจริญกรุง 21 ค่ะ MRT วัดมังกรทางออกที่ 3 นะคะหากเพื่อนๆตรงไปก็ได้นะคะจะไปชุมชนเจริญไชยทางถนนพลับพลาไชยค่ะแต่เดี๋ยวลิศจะเข้าทางนี้แล้วเราก็จะเดินวนมาเป็นวงกลมนะคะ มาตรงจุดแรกที่ลิศเดินเนี่ยนะคะเราเดินเข้ามาเลย คนเยอะมากค่ะเพื่อนๆ และในนี้ก็จะเป็นพวกขนมไหว้ขนมมงคลต่างๆนะคะพวกจันอับ เป็นซอยเก่าแก่นะคะ นี่เริ่มเห็นกระดาษไหว้แล้วนะ จริงๆด้านนอกถนนมีนะคะแต่ด้านในเนี่ยจะเป็นแหล่ง เนี่ยเป็นพวกกระดาษไหว้ทั้งนั้นเลย นี่จะเลี้ยวขวานะ เจอขนมไข่เลยค่ะ ลักกี้บะหมี่เกี๊ยวทะเลนะคะร้านนี้ มีของกินมีกระดาษไหว้แล้วก็เด็กสมบูรณ์ค่ะ เด็กสมบูรณ์นะคะยันวอยุน สวัสดีค่ะ รถก็มี ขนมหวานนะคะ นี่เลี้ยวขวานะคะ ออกไปเป็นบะหมี่จับกังค่ะ ก็เป็นด้านซ้ายของ MRT วัดมังกรนะคะ ตรงทางออกที่3มีร้านเกี๊ยมอีโบราณด้วย น่าเป็นบ้านเก่าแก่แบบนี้นะคะ ชุมชนเจริญไชยบ้านเก่าเล่าเรื่องค่ะ
ก็มี5 สีไง
เขาต้มอะไรเอ่ย ให้ดูบ้าน เดี๋ยวเอาไปตรงปากซอยแล้วเดี๋ยวลิจะหันให้ดูนะคะ ให้ดูบรรยากาศบ้านในซอยนี้ ถ้าเป็นช่วงเช้าๆเนี่ย บางทีเขาอาจจะยังคุมไว้นะคะ เพราะว่าแดดร้อนค่ะ ให้เช่าด้วย เดี๋ยวลิเดินออกนะ เลี้ยวขวาทางถนน ทางนี้เขาเรียกถนนพลับพลาไชยค่ะ ตรงเข้าไปนี่ก็จะไปปอเต็กตึงได้นะคะ มูลนิธิปอเต็กตึง ทะลุออกมาแยกแปลงนามนะคะ ถนนแปลงนามก็คือฝั่งตรงข้ามเป็น MRT วัดมังกรนะคะ ทางออกที่1นะคะ เดี๋ยวเราจะวนกลับค่ะ เป็นวงกลมนะ นี่เดินเป็นวงกลมนะคะ เข้าได้ทุกซอยค่ะ ทะลุตรงด้านหลังหมดเลยนะคะ ด้านหลังชุมชนเจริญไชยหมดเลย มาสักประมาณ สายๆนะคะ พอเช้าๆเนี่ยของเขาจะคุมนะคะ เพราะว่าแดดมันส่อง อันนี้เป็นร้านตุ๊บตับค่ะขนม เป็นร้านขนมเปี๊ยะฮ่องกงนะคะ ที่ง่วนฮะค่ะ ทำเป็นรูปหัวหมูด้วยอ่ะ เดี๋ยวจะเดินไปถึงวัดเล่งเน่ยยี่นะคะ หรือว่าวัดมังกรให้เพื่อนๆดู ชอบร้านนี้ค่ะเพื่อนๆร้านขนมง่วนฮาเซ็งนะคะ มีขนมเปี๊ยะเพียบเลย ชิ้นละ10 บาทเท่านั้น หลายไส้มากค่ะ เหม่งทึงก็มีนะคะ เหม่งทึงคอเป็ด อันนี้เป็นไส้ทุเรียนนะคะ ฟักหวาน พายมะพร้าว งาดำ มันม่วง งาดำชาโคนะคะ ด้านล่าง ชาเขียว ชาไทย หมูกุ้ง ฟักเค็มนะคะ ลูกเต๋าก็มี นี่มีอีกนะ เยอะมากเลย โหงวยิ้งไข่เดี่ยวนะคะ เนี่ย110 บาทค่ะ เป็นกระปุกอย่างเงี้ย เป็นกล่องนะคะ สวยอะ สีน่ากินมาก เหรียญทองค่ะ ร้านนี้นะคะ ข้าวหน้าไก่ หันให้ดูด้านหลังนิดนึงค่ะ นี่ อันนี้เป็นหูฉลามนะคะ บูรพาลังนก ตรงนี้เป็นธนาคาร TTB นะคะ ทหารไทยธนชาติ นี่มี เซาปิ่งค่ะ เอ๊ะเซาปิ่งหรือกะลอจีเนี่ย มีไส้นะคะ น่าจะเป็นเซาปิ่ง เดี๋ยวท่านผู้ชมคอมเมนต์บอกนิดนึงนะคะ เจ๊กุ้งบะหมี่หมูย่างค่ะ ร้านนี้ก็คือตรงปากทางเข้าชุมชนเจริญไชยอีกทางหนึ่ง ก็ทะลุไปเป็นบะหมี่จับกังนะคะ ที่เมื่อกี้ลิชชี้ออกมาตอนเดินอยู่ด้านในซอย นี่ค่ะบะหมี่จับกัง เจ้าแรกนะคะ Yaowarat เจ๊กุ้งอ่ะ มาหาของอร่อยนะคะ ต้นตำรับทานได้นะ นี่อยู่ตรงปากทางเข้านี่ บ้านเก่าเล่าเรื่องค่ะ ด้านซ้ายนะคะ โหกระเพาะปลา เฮียแบบพิถีพิถันมาก อาหารของกินต้นตำรับที่อร่อยกว่าเขาจะทำเสร็จได้เนี่ยเขาใช้เวลานานมากนะคะแบบค่อยๆทำแล้วก็น้ำซุปเนี่ยกว่าจะได้มาให้เราทาน ใช้ เวลาในการทำซุปทำอะไรนาน ให้ลิศทำเองลิศก็ทำไม่อร่อยค่ะ แม่มีขาตั้งกล้องด้วย คนเยอะนะ คนที่มาเดิน Yaowarat นี่แบบต้องแข็งแรงนิดนึงเหมือนกันนะคะ แค่เห็นคนก็มึนแล้ว ถ้าหากอยากมาช่วง ตอนวันธรรมดาก็ได้นะคะ มาเก็บบรรยากาศ นี่ค่ะ MRT วัดมังกรนะคะ เจริญกรุง 21 เนี่ย เดินมาเป็นวงกลมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินตรงไปอีกนะคะ ต้นคลิปลิศข้ามมาจากฝั่งนู้นนะคะ เนี่ย ข้ามไปก็ตลาดเล่งบ๊วยเอี๊ยะ เส้นนี้เป็นถนนเจริญกรุงนะ จะเป็นถนนเส้นคู่ขนานกันกับ Yaowarat อะค่ะ นี่กะลอจี้ค่ะเจ๊ตา เจ้านี้อร่อยนะเพื่อนๆ หัวหมูนะคะ นี่ตรงนี้ก็มีนะคะ พวกกระดาษไหว้ของไหว้ต่างๆ แต่ตรงที่ลิพาไปเดินตอนแรกอ่ะมันจะเป็นชุมชนเก่าแก่ค่ะ ถึงแล้วนะคะ วัดมังกรหรือว่าวัดเล่งเน่ยยี่นะคะ วัดมังกร กมลวาดค่ะลิศเคยพาเข้าไปนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปลอยๆขึ้นมาเพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูได้ ลิศเคยพาเข้าไปไหว้ด้านในนะคะ
เพราะว่าก่อนที่จะถึงลอดช่องอ่ะมันจะมี ซาลาเปาก่อน
จะมีคุณป้าขายของไหว้นะคะ อยู่ตรงนี้เดี๋ยวพาไป นี่แวะมานี้นะคะ ตรงนี้นี่พวก
ไม่เขาซื้อเหรอป่าเลย
ของไหว้แก้ชงอะไรต่างๆนะคะ
ไหว้ถูกหลักจะได้โชคดี อันนี้เลย
ส้มก็มีค่ะ
ตามนี้เลยหนูไอ้
อังถอกล้วยมีนะคะ
เนี่ย ถ้าแก้ชงหนูต้องทำตามนี้เนี่ยแก้ชงนี่ไหว้องค์นี้
ตอนนี้ป้าขายทั้งปีค่ะแล้วก็ขายไม่แพง
เป็นกระเพงก็ไหว้เนี่ย
อังถอกล้วย
แล้วขอพร
ซาลาเปา ซาลาเปาอร่อยนะ เนี่ย
ถ้าขอพรก็โกยเงินทองกลับบ้านอย่างเงี้ยถวายท่าน
ป้ายุ่งนะคะเดี๋ยววันนี้ไม่ได้ทักนะ
ก็ไหว้อย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรยกเว้นเป็นจะเพศจะทำตามนี้ได้หมดก็แก้ชง นี่ขอพรเนี่ย
มีกระนะฉายด้วยโอสีธรรมชาติเลยค่ะ
จะได้มีมันถึงวัดแล้วแล้วป้ามันจัดเยอะๆ
ร้านนี้คือร้านเจนีนะคะขายทั้งปีค่ะอยู่ตรงสตาร์บัคเลยนะคะ หน้าวัดมังกรก็แวะมาได้นะคะมาอุดหนุนกันได้ เจยุ่งนะเดี๋ยววันนี้ลิศขออนุญาตไม่ทักเจก่อนนะคะไปต่อ วัดมังกรเราจะเดินมาเข้าทางนี้ก็ได้นะ นี่ถนนมังกรค่ะเข้าเลี้ยวขวาเข้าไปนะคะก็จะเป็นร้านข้าวแกงเก้าอี้ดนตรีค่ะ เจ๊ปุ้ยนะคะเจ๊เฉียนะคะอยู่ตรงเข้าไปนิดนึงอยู่ซ้ายมือค่ะ เดินตรงไปเรื่อยๆเนี่ยจะออกวัดคณิกาผลนะคะ ฝั่งตรงข้ามคือวัดกันมาตุยารามนะคะมีที่จอดรถค่ะชั่วโมงหนึ่งรู้สึกว่าจะ40 บาทนะคะ ตรงเข้าไปนิดเดียวค่ะอยู่ซ้ายมือนะคะ หรือว่าจะไปจอด อีกซอยหนึ่งข้างหน้าก็ได้นะคะ ข้ามมานะคะ จะพาไปร้านข้าวแกงเฉโปขายหรือยังเอ่ย เฉโปน่าจะยังไม่ขายค่ะตั้งสายกว่านี้นะคะประมาณเที่ยง อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ใกล้กันกับร้านเซียงห่อเนี่ย กุยช่ายอากงนะคะ เฉโปหรือว่าเสียโปนะคะ โหอร่อยค่ะร้านนี้น้ำซุปมะนาวดองนี่เด็ดมากเลย ก็จะเป็นคล้ายๆกับข้าวหน้าเป็ดอะค่ะเป็นน้ำราดพะโล้แล้วก็จะผสมหมูแดงเป็ดย่างแล้วก็หมูกรอบใส่ได้หลายอย่างนะคะปนๆกัน ขายมานานแล้วค่ะร้านเนี้ยเก่าแก่แล้ว ลิศเคยมารีวิวเขานะคะคลิปอาจจะลอยๆขึ้นมาคือมีหลายคลิปมากที่ลิศมาเดินย่าน Yaowarat เนี่ย นี่เดี๋ยวลิศเดินไปข้างหน้านี่ก็จะเป็นแยกเสือป่าแล้วนะ <laughs> ไปอีกนิดนึงก็คลองถมแล้วพอแล้วนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราปิดคลิปกันตรงนี้เลยดีกว่า ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ